นี่ครับผมจะมาอธิบายงานนะครับ ก็คือ เราจะมาทา กันซึมของผนังนะครับ ทำให้มันไม่รั่วซึมเข้าไปในตัวบ้านนะครับ ขั้นตอนในการทำงานนะครับ ก็คือต้องตั้งนั่งร้านก่อน หาพื้นที่ที่จะตั้งนั่งร้านขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องขัดผนังนะครับ ส่วนที่มันเป็นรอยร้าวหรือรอยแตกของผนัง เอาแปรงลวดถูหรือว่าเอา หรือว่า เอาลูกหมูที่เป็นใบขูดผนังขูดนะครับ เจียผนังออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทาเขาเรียกอะไร ก็เอาซีลแลนนะครับ ก็ทาผนังนะครับ ผมไม่รู้เรียกถูกไหมนะ ก็ทา รอยที่เราเจียไปแล้วก็ใส่ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นการยึดเกาะของรอยร้าวอีกทีนะครับ ก็ผมอัดไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ก็เผื่อใครอยากจะทำงานแบบประเภทแบบนี้ งานงานสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ผนังมีอยู่สองด้านครับ ก็คือด้านฝั่งข้างหลังแล้วก็ ฝั่งด้านข้างนะครับ รวมๆทำไปแล้ว ก็น่าจะ ประมาณสี่วันเนี่ยแหละครับ วันนี้ก็น่าจะจบนะครับ เป็นวันศุกร์วันเสาร์ ก็เป็นงานถือว่างานหินนะครับ ถ้าใช้สักสามคนที่เป็นงานพอๆกันก็น่าจะไวกว่านี้นะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อัดไว้เป็นวิทยาทาน เผื่อใครอยากจะทำหรือใครอยากเป็นผู้รับเหมา ใครเคยเป็นผู้รับเหมา ก็เจองานแบบนี้ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ